มา มาครับพี่น้อง แจ่วก็มีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นหนองสาอีกแล้วครับ ว่าสิพากันมาส่อนปลาหนองสาครับ จักสิได้บ่ได้ หรือสิมีโตบ่ ว่าสิมาเอาปลาซิวครับพี่น้อง พอได้ไปอูครับ คันได้หลายสิพาพี่น้องก้อยกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สิได้บ่ เป็นตามีบ่เนาะพี่น้อง มิดอิ่มซิมอยู่ครับ สิมีโตบ่บุนี่ พอดีบ่
บ่มี มันปลา มันปลาโดดอะ
ก็ยืนได้ อุ้ย โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว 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 มีปลาค่ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเพิ่มครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเพิ่มครับ ปลาซิวครับ มา มา ผู้ใดมักก้อยครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดส้มปลาจ่อมครับ ปลาค่อตัวเดียว บนหนองสาพี่น้อง โอ้ย โดด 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 อุ้ย กุ้งเว้ย ปลา นี่กุ้งเว้ย กุ้งก็มีไหม นี่ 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 กุ้งไหม นี่ เอาน้ำมาใส่ครับ โดนครับ เออ ตัวนี้คือไหม
ตัวเก่าเดี๋ยวมาปล่อย
ตัวเก่าอยู่บ่ เอาตัวเก่ามาปล่อยออกมาเนี่ยนี่ ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ขาวเป็นแหล่น
อุ้ย มันขาวแล้วเพราะน้ำหนองสามันนะ บ่มีถุงแยงบ่ บ่ได้เอากระสังมาเว้ย มันสิเฮ็ดให้ปลาอันซิวอันนั้นนะ ปลาดุกน้อยพี่น้อง ปลาดุกเอ็นครับ
เอาปลาดุก
ตัวใหญ่ หอบขึ้นแหเลยครับพี่น้อง ได้ขึ้น
ปลาคือตัวงามบ่วะ
เออ ปลาคืองาม
เอามาใส่
ปลาก้อยครับ ปลาซิวที่สอนนะครับ ได้หลายเติบครับ เดี๋ยวแบ่งก้อย ก้อยบ่หลายครับ เพิ่นว่า
เปียก
บ่ค่อยกินครับ
เปียก
นี่ครับ
สั่นเบิดเลยนะ หนาว
มึงบ่หนาวบ่ยัน
คั่นออกมาเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวใส่เครื่องครับบัดนี้ นี่ปลาบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง มีซ้ำนี่ล่ะ มันขึ้นไปไข่ไปหยังแล้ว น้ำมันขอนมันแห้งครับพี่น้อง ปีนี้อยากแล้งอยู่ครับ ก็เลยเพิ่นลงมาหนองสาบ่ได้ ไข่แต่ได้กินครับ ปีกายหลายอยู่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่เลย ปีนี้ก็ถือว่าซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ครับผม หลังแตกเลยพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักครู่ครับผม เพิ่นว่าสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้อง นอกจากเผาปลาครับ เพิ่นสิต้มหัวปลาที่เฮาเผานี่ครับ เพิ่นว่าย่างให้มันหอมๆซะก่อนว่าซั่น จั่งสิเอามาต้มครับ มา มาครับพี่น้อง แจ่วก็มีครับ ขาดแต่ตำบักหุ่ง เพิ่นว่าสิเข้าไปเอาอยู่
ใส่เกลือหลายบ่ซั่น
เดี๋ยวซิมมันก่อน จะเพิ่งใส่หลาย
โอ้ย สงสาร
นี่ นี่
เพราะว่าหัวมัน
พี่น้องครับ ปลาซะมาไข่
คือไข่วะ
เพราะถ้าฝนตกเทื่อแรก น้ำน้อยๆ แม่ไข่แม่พะนะ
ไข่เหรอ
ปลาไข่พี่น้อง ไข่ปลาแม่นี่ อุ้ย สุดยอดเลย เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย มา มาครับ กินนำกันครับผม
สุกพอดีแน่นอน อัน
มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย มากินข้าวกับลูกกับหลานเด้อมื้อนี้
เอาเลย
มา มาครับพี่น้อง ก้อยปลาครับ เผาปลาค่อครับ แล้วก็ต้มหัวปลาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม ฝากช่องน้อยๆ นะครับ พ่อใหญ่ดาวกับบ่าวป๋อครับผม
ครับเด้อ